สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตกรอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Line ID เสก9599 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับสามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ฟังข่าวนะครับเรื่องของการประชุมนะครับกลาโหมนะของชาติเนโต้เนี่ยนะครับก็ทำให้น่าสนใจที่จะจับตาดูในเรื่องของเครื่องบินรบนะครับ เพราะมันมีข่าวหลากหลายกระแสเหลือเกินนะบางกระแสบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเนโต้ยังไม่ยอมส่งเครื่องบินรบนะครับให้ทางยูเครนนะครับในการสู้กับรัสเซีย นะบางข่าวก็บอกว่า ขณะนี้นะครับเนโต้เนี่ยนะยังไม่ส่งนะครับเครื่องบินรบให้กับยูเครนแต่มีแนวคิดที่จะ เรียกว่าประกาศเขตห้ามบินในยูเครนนะครับแบบว่าถ้ารัสเซียเอาเครื่องบินบินเข้ามาในยูเครนเนี่ย ห้ามนะครับแต่คำถามคือจะห้ามยังไงครับในเมื่อไม่มีอะไรจะต่อต้านนะครับกับเครื่องบินรบของรัสเซียนะก็จะใช้เพียงแค่ระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือเปล่านะอย่างเช่น แพทริออตเงี้ยเป็นต้นนะน่าสนใจจริงๆนะครับแต่บางข่าวกระแสก็บอกว่าจะมีการส่งเครื่องบินรบมาให้ทางยูเครนแต่ต้องมีเงื่อนไขคือไม่เอาเครื่องบินรบต่างๆเหล่านี้ นะบินเข้าไปในน่านฟ้าหรือว่าเขตพื้นที่ของรัสเซียก็มานั่งตีความอีกว่ามันรวมถึงใน 4-5 แคว้นที่รัสเซียผนวกเข้าไปแล้วหรือไม่นี่สิฮะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขอย่างนี้แหละครับที่มันถูกตั้งขึ้นมานะว่าเนโต้เนี่ยเตรียมส่งเครื่องบินรบให้ยูเครนภายใต้เงื่อนไขนี่นะครับ นะมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งก้าวก็ได้นะกับความเสี่ยงสู่มหาสงครามนะคือการเผชิญหน้าโดยตรง นะระหว่างทางรัสเซียกับเนโต้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ตั้งไว้นะครับดูเหมือนว่าจะป้องกันไม่ให้เนโต้เข้าไปเผชิญหน้ากับรัสเซียนะครับในการส่งเครื่องบินรบเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการประกาศนะครับเขตห้ามบินหรือว่าส่งเครื่องบินรบไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียแต่เอาเข้าโดยจริงแล้วเนี่ยในสมรภูมิมันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะละเมิดเงื่อนไขกฎกติกาเหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับเพราะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ถึงบอกว่ามันไม่น่าไว้วางใจเลยนะครับในสถานการณ์ขณะนี้นะที่เนโต้เนี่ยนะเตรียมส่งเครื่องบินรบให้ยูเครนภายใต้เงื่อนไขที่บอกไปแล้ว นะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือว่ามันมีโอกาสนะที่จะละเมิดเงื่อนไขต่างๆที่พูดไป และก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่จะขยับใกล้เข้าไปเสี่ยงสู่มหาสงคราม การเผชิญหน้าโดยตรงนะครับ ทางอากาศระหว่างรัสเซียกับเนโต้นั่นเองนะครับ ต้องจับตาดูนะครับ ในช่วง 2-3 เดือนนี้ หรือว่าในครึ่งแรกของปี 2023 นะครับ ผมมองว่าน่าจะเห็นอะไรเด่นชัดสำคัญมากขึ้นแล้วครับนะก็ขอให้ติดตามดูนะครับ ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่า ถ้าเรามองจากเหตุปัจจัยที่เติมเข้าไปเนี่ย มันมีแต่เหตุปัจจัยที่เรามองเห็นแล้วสุ่มเสี่ยงเป็นสงครามใหญ่ในปี 2023 แทบทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ